หน่อยใครรันได้ครับ ไปดูที่หน้าเว็บเร็ว reload ทีหนึ่ง โอ้ยมาแล้วครับทุกคนโย โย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  นี่ฮะทำไมจะเป็นอย่างนี้ ใครได้พิมพ์หนึ่งเลยเร็ว เรียบร้อยนะครับถ้าเราจะเต้นกันทั้งคืนเลยวะเนี่ยนะ ไม่พักไม่ผ่อนบ้างเลยอาจารย์ เนื้อหาวันที่สามนะครับของหลักสูตร อะไรอะ Microservice Spring Boot อ่านว่า ไอ ดี อี เอ นะไม่ใช่ Idea นะครับครับ เราจะชื่อโปรเจกต์ว่าเอ่อ อะไรอะ Product Service เออ Product Service นะครับซึ่งเรากำลังจะทำเชื่อมกับตัว Postgres นะครับ Mapping นะครับ เป็นเครื่องมือในการ map ตัวโค้ดของเรากับตัวฐานข้อมูลให้อัตโนมัติ Data เจ พี เอ นะตัวนี้แหละไว้สำหรับการคุยกับ ตัวฐานข้อมูลนะฮะ อ่าฐานข้อมูล เอ่อโมเดลใช่ไหมโมเดลเนี่ยชื่อตามนี้นะชื่อตัวนี้ เนี่ยมันก็จะถูกสร้างไปตรงนี้ ป้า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 มาตามนี้นะครับ ประมาณนี้นะอันนี้ก็คือ เราประกาศอะไรไว้ในโมเดลมันก็จะไปสร้างตารางนะครับ ตารางก็คือชื่อ Product ตรงนี้นะครับ นี่คือชื่อตาราง ตัวนี้ <coughs> ใช่ไหมแล้วก็จะมีคอลัมน์ตรงนั้นโอเคละตรงนี้ทุกคนทำเมื่อคืนจบเราจะมาพูดต่อถึงการทำนะครับทุกคนตรงนี้นะครับ ซึ่งเราได้แค่ตรงนี้นะครับ เมื่อคืนเราได้แค่ตัวนี้เห็นไหมเราได้แค่ตัวนี้ครับนี่คือจุดที่หนึ่งนะครับ จุดที่หนึ่งเราได้แล้วก็คือตัวโมเดลนะฮะต่อไปเราจะทำจุดที่สองนะครับ เราจะต้องไปทำที่สิ่งที่เรียกว่าตัว repository นะครับผมนี่คือจุดที่สองนะครับ ทีนี้อะไรคือ repository ก่อนใช่ไหมเออนะการจะทำสิ่งนี้นะฮะหมายเลขสองตรงนี้นะครับแล้วค่อยมาทำลำดับที่สามตรงนี้เนี่ยผมใส่ตัวเลขให้เลยนะแล้วลำดับที่สี่มันจะเป็นตัว controller นะสี่ตรงนี้โอเคไหมต้องทำตามลำดับนี้นะฮะไปทำอะไรก่อนหลังมันจะหากันไม่เจอนะฮะหนึ่งโมเดลสอง repository สาม service สี่ controller ตามนี้เลยนะน้องฮาร์ดนะเออไม่ต้องนอนท่องหรอก ทำครั้งเดียวก็จำได้แล้วนะครับ เพราะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมีการสร้างโฟลเดอร์ใช่ไหมครับนี่ controller เอ่อ controller ใช่ไหมโมเดลเราสร้างไปแล้วนะฮะ repo service นะถ้าลำดับที่ในการเขียนก็คือเริ่มจากหนึ่งโมเดล สอง repo สาม service สี่ controller controller จะอยู่หลังสุด เพราะ controller มันจะเรียกทุกอย่างไปทำงานนะครับผมเอ๊ะอาจารย์จำได้ไงพวกนี้นะครับ ไม่ได้จำไง ไม่ได้จำมาเกิดจากความคุ้นเคยในการเขียน ใช่ไหมเหมือนคุณขับรถอะ ทำไมเวลาเลี้ยวซ้ายแล้วตบไฟเลี้ยวไปทางซ้ายเวลาเลี้ยวขวาทำไมตบไฟเลี้ยวไปทางขวา คุณได้จำไหมคุณไม่ได้จำไงมันเคยชินไง มันเคยชินไม่ต้องเขียนอะไรหนึ่งสองสามสี่ใช่ไหมแต่เราเราขับรถครั้งแรกเราจำได้ไหม ไม่ได้นะครับ เราก็ต้องมานั่งนึกนิดหนึ่งว่าตบไฟเลี้ยวซ้ายตอนไหน ตบไฟเลี้ยวขวาตอนไหน หรือว่าไม่ต้องตบไฟเลยให้ข้างหลังมันด่าเอาก็ว่าไปอย่างนี้ใช่ไหมน้องอาร์ตนะก็ นั่นแหละนะครับ มันก็คือความเคยชินว่าเราทำหนึ่ง สอง สาม สี่อะไรบ้างนะครับอันนี้ก็คือเล่าจากสิ่งที่ผมทำว่าควรจะเขียนจากอะไรไปอะไรนะครับ ตอนนี้เรามีแค่เลขหนึ่งนะครับ ก็คือมีแค่โมเดลเท่านั้นนะฮะเราจะทำสิ่งที่สองที่เรียก repository นะครับ ทีนี้ repository ตรงนี้มันคืออะไรก่อน มันคืออะไรก่อนนะครับ <laughs> คืออะไรก่อนใช่ไหมตอนนี้เนี่ยมันคืออะไรก่อนนะก่อนที่จะไปเขียนอ่ะ มันคืออะไร มันคือ แล้วก็เลือกเป็นแบบ interface นะครับ ทุกคนดูดีๆนะ สิ่งที่ผมเลือกก็คือ อันนี้เป็นชื่อไฟล์นะครับ คลิกขวาจากตรงนี้ แล้วก็เลือกเป็นแบบ interface นะฮะ นี่ดูดีๆนะฮะว่าจุดสำคัญคือเลือก interface interface คืออะไรก่อนใช่ไหมบางคนบอกอาจารย์อะไรคืออะไรอะไรคือ interface class แต่พอรู้จักว่ามันคืออ่าการประกาศอ่า คลาสเพื่อเอาไปสร้าง object object ใช้นะครับ แต่ interface คืออะไรล่ะนะครับ interface มันเป็นการนิยามว่าตัวสิ่งที่เราสร้างไว้เนี่ยข้างในจะมีอะไรบ้างเพื่อให้เราเรียกใช้แล้วก็สร้างตามสิ่งนั้นนะ interface model ครับพารามิเตอร์ที่สองเนี่ยมันคือตัว data type ของตัวนี้อ่ามันคือ data type ของตัวอ่า ไอ ดี ครับของโมเดลตัวนั้น ไอ ดี ของโมเดลตัวนี้มันเป็นอ่ามันเป็น integer นะครับ ถ้าของใครเป็น double นะฮะ ตรงนี้ก็ double นะ ใครเป็น long ก็ตรงนี้ก็เป็น long นะฮะอ่าใครเป็นอะไรก็ตามนั้นนะ ตัวนี้คือชนิดข้อมูลของโมเดลตัวนี้ พารามิเตอร์แรกเป็นชื่อโมเดล พารามิเตอร์ที่อ่านะ เพราะฉะนั้นพวกการเขียน พวกการเขียน การคิด การคำนวณอะไรต่างๆ เนี่ย เราจะเขียนไว้ที่ Service โอเคป่ะ เขียนไว้ Service เราจะไม่เขียนที่ Controller Controller หน้าที่ Controller ก็คือจะควรแค่เอาสิ่งที่ได้ผลลัพธ์มาแล้วเนี่ยพ่นออกไปให้ผู้ใช้ดู slow motion ให้ดูอีกทีนะฮะ ตัวนี้นะฮะก็คือตัวที่เป็นชื่อคลาสตัวนี้นะครับ จะถูกเรียกใส่มาในตัวพารามิเตอร์นะครับ ในคลาสของตัวภาษา Dart หรือเอ้ยภาษา Dart ว่าภาษา Kotlin นะฮะหรือภาษา Java ก็ท่าประมาณนี้ แต่ว่าอาจจะไม่ใช่ท่านี้นะโทษทีนะ Java จะใช้อีกแบบหนึ่งแต่ว่าภาษา Kotlin เขียนแบบนี้เวลาจะไปดึงคลาสอีกตัวนึงมาใช้ตัวหน้านี้เราก็วางเข้าไปในตัวพารามิเตอร์ของคลาสนี้เลยนะครับ แล้วก็เรียกมาตัวนี้ใส่ตรงนี้อ่าผมอาจจะใช้คำศัพท์ไม่ค่อยสวยงามสวยหรูนะเขาจะ pass parameter parameter เขาเรียกนู่นนี่นั่นเขาจะมีคำศัพท์เรียกนะ มันจะมีคำศัพท์เรียกหรูหราหมาเห่าอะไรก็ไม่รู้นะฮะผมก็อาจจะพูดไม่ได้ถูกวิชาการมากนะครับ บางคนขออภัยด้วยใครที่เรียนมาแบบเอ้ยผม Kotlin จ๋าเลยนะอาจารย์พูดอะไรก็ไม่รู้ไม่เห็นจะเข้าวิชาการเลยนะครับ แต่พยายามอธิบายให้ฟังว่านี่คือการ inject class อีกตัวนึงมาใส่ในคลาสฝั่งนี้นะฮะ เราจะ pass แบบนี้มานะครับ แล้วก็เออก็มาใส่ไว้ใน object ตัวนี้ แล้วก็เรียกมาตรงนี้โอเคไหมนะมันก็จะเข้าถึงตัว method ที่อยู่ทางซ้ายมือนะครับ มาทางขวามือนะครับ ตอนนี้นะฮะตัวโปรเจกต์เราเสร็จแล้วนะครับ สามารถอ่านตัว Product ทั้งหมดจากตาราง Product ได้แล้วนะครับ โดยการพิมพ์ slash api slash v หนึ่ง slash product นะครับ โอเค ใครเสร็จแล้วพิมพ์อ่าใครเสร็จแล้วพิมพ์หนึ่งไว้นะครับ ปรบมือ ใครเสร็จแล้ว ผมช่วยปรบด้วย ช่วยปรบมือช่วยปรบมือ อ่าเสร็จแล้วเสร็จแล้วเต้นได้ครับน้องฮาร์ดเสร็จแล้วลุกขึ้นมาเต้นได้เอาเต้นนะครับเปิดเพลงเต้นเพลงหนึ่ง อ่าเพลงหนึ่งเพลงหนึ่ง โอเคเต้นได้เสร็จแล้วมาลุกมา มีเต้นสนุกสนุกกว่านี้ไหมเนี่ย อ๋อมีแค่นี้ เต้นไม่สนุกเลยเต้นไม่เร้าใจเลยใช่ไหม อ่ะเสร็จไปปรบมือครับศูนย์หนึ่ง มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยนะครับทีนี้เรารีบไปสตาร์ตตัวลูกต่อเลย เรา run หลายโปรเจกต์พร้อมกันได้นะนี่มันยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าตัวลูกยังไม่มีนะนี่คือตัวเซิร์ฟเวอร์สตาร์ทรอไว้แล้ว นะครับเราก็ไป run ตัวโปรเจกต์ ที่สองนะครับใคร run ได้ครับไปดูที่หน้าเว็บเร็ว reload ทีหนึ่ง เอา มาแล้วครับทุกคนโย โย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  นี่ฮะทำไมจะเป็นอย่างนี้ ใครได้พิมพ์หนึ่งเลยเร็ว เรียบร้อยนะครับถ้าเราจะเต้นกันทั้งคืนเลยวะเนี่ยนะ ไม่พักไม่ผ่อนบ้างเลยอาจารย์